สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อหรือ username นะครับในโปรแกรม Discord ในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับผมวิธีการเปลี่ยนชื่อง่ายๆเลยครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับเป็นการตั้งค่าผู้ใช้ครับเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเขาจะขึ้นบัญชีของฉันเห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่ได้ขึ้นแบบผมแบบนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วก็มาที่โหมด stream นะครับ ถ้าของคุณผู้ชมเปิดอยู่นะครับ เปิดใช้งานโหมด stream อยู่แนะนำให้สลับสวิตช์มาเป็นปิดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วไปที่บัญชีของฉันนะครับ ก็จะขึ้นบัญชีแบบนี้มานะครับ ผมหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาเปลี่ยนชื่อเลยครับ มาที่แก้ไขตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนชื่อตามต้องการที่คุณผู้ชมจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็ให้ใส่รหัสผ่านที่คุณผู้ชมสมัครมาเป็นรหัสปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เพียงแค่นี้เองครับผม เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อในโปรแกรม Discord ได้แล้วครับ ในคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับผม ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ แล้วก็อยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ